เติมน้ำมันรองรับได้ถึง อี แปดห้า รุ่นนี้ประหยัดและ safe สุดๆเลย อยากเปลี่ยนเป็นเบาะหนังก็ได้ด้วยเช่นกันนะราคาค่าตัวถูกด้วยนะครับ และผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ เดือนเลยทีเดียวนะครับ เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมตี TKF ยูสคาร์นะครับ วันนี้นะครับจะมีรถดีๆ มาแนะนำกับลูกค้าเหมือนเดิมเลยนะครับออยู่ตรงหน้าเรานะครับ ก็เป็นรุ่นไหนไม่ได้เลยนะครับ ก็เป็น Honda City รุ่น V นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ ราคาค่าตัวถูกด้วยนะครับ อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจหารถรุ่นนี้ไว้ใช้งานนะครับ เชิญมาที่ TKF ยูสคาร์ของเราได้เลยนะครับ บอกได้เลยว่าฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่มีเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับลูกค้านะครับ แล้วผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ เดือนเลยทีเดียวนะครับ ก็รีบมาชมรถและมาทดลองขับจับจองกันได้เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับก็โดดเด่นตามสไตล์ของ Honda เลยนะครับ ก็อย่างที่บอกเลยนะครับ มีสัญลักษณ์รูปตัว H นะครับ แล้วก็พร้อมด้วยกระจังหน้าโครเมียมนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ บอกได้เลยว่าดูสวยงามนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับเป็นไฟ multi-reflector นะครับ ทั้งไฟหน้าแล้วก็ไฟสูงนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับ มีขนาดยาวนะครับ เพื่อกลมกลืนกับรูปลักษณ์ body ของรุ่น City นี้นะครับ แล้วที่สำคัญยังมีไฟตัดหมอกให้กับคุณลูกค้าเสริมด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ คันนี้นะครับติดตั้งสเกิร์ตรอบคันด้วยนะครับ ก็มีสเกิร์ตให้กับคุณลูกค้านะครับ สเกิร์ตหน้า สเกิร์ตท้ายนะครับ สเกิร์ตข้าง แล้วก็ยังมีสปอยเลอร์หลังให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ตามสไตล์ของ Honda เลยนะครับ มีไฟเลี้ยวเล็กๆนะครับ แล้วก็มือเปิดนะครับ มือจับรอบคันนะครับ เป็นโครเมียมนะครับก็เพิ่มความโดดเด่นนะครับ
Okay.
ในรุ่นตัว V แล้วเรามาดูต่อกันเลยนะครับ ฝาถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายเช่นเดิมนะครับ ก็ตามสไตล์ของ Honda นะครับ เรามาดูด้านท้ายกันบ้างอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ขาดไม่ได้เลยนะครับ เป็นสัญลักษณ์ตัวอักษร City นะครับ เพื่อบ่งบอกเป็นรุ่นของเขานะครับ แล้วก็มี iVTEC นะครับ ก็เป็นสไตล์ของเขาด้วยเช่นกันนะครับว่าเครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นเป็นเครื่อง VTEC นะครับ ตัวนี้นะครับก็ด้านท้ายนะครับ ก็บอกได้เลยว่ามีเสาอากาศครีบฉลามให้กับคุณลูกค้านะครับ แล้วก็ไฟท้ายกับไฟเลี้ยวขนาดใหญ่นะครับ
Okay.
เพื่อความโดดเด่นและความปลอดภัยของคุณลูกค้านะครับ มีเซ็นเซอร์หลังมาด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับ เซ็นเซอร์หลัง สอง จุดให้กับคุณลูกค้านะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เวลาถอยจอดนะครับ มาพร้อมกล้องถอยหลังนะครับ มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับ
Okay.
เดี๋ยวเรามาดูต่อเลยนะครับ ก็มีระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยเช่นเดิมนะครับ ก็มีเติมน้ำมันรองรับได้ถึง อี แปดห้า นะครับรุ่นนี้ประหยัดและ safe สุดๆเลยนะครับ เรามาดูล้อนะครับ ล้อแม็กเดิมๆนะครับ จาก Honda เองนะครับ ขนาด หนึ่ง เจ็ดห้าหกห้า อาร์ สิบห้า นะครับ ก็เป็นล้อแม็กเดิมของ Honda เลย รถคันนี้บอกได้เลยว่าลูกค้าเดิมๆเลย แล้วก็ใช้ทนุถนอมมากนะครับ อย่างที่บอกนะครับ มือเปิดนะครับ เป็นกุญแจ keyless นะครับ สามารถเปิดปิดได้ด้วยรีโมทหรือกดปุ่มสตาร์ทนะครับ และที่สำคัญเลยรถคันนี้นะครับ ติดฟิล์มนะครับ ฟิล์มที่เราติดให้นะครับ เป็นฟิล์ม สาม เอ็ม นะครับ แล้วก็มีกันสาดให้นะครับ มีสเกิร์ตให้แล้วรอบคันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ ด้านในรุ่นนี้นะครับ ก็แผงข้างประตูนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ก็เป็นสีเบจนะครับ
Okay.
อาจจะรักษายากนิดนึงนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ที่ใช้งาน เพราะว่าสีตัวนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะเลอะสกปรกง่ายนะครับ ท่านใดรับน้องไปใช้ต่อดูแลต่อนะครับ ก็ต้องดูแลให้ดีขึ้นนะครับ หรือถ้าท่านใดอยากเปลี่ยนเป็นเบาะหนังก็ได้ด้วยเช่นกันนะแผงข้างประตู control ด้วย central lock สี่ จุดนะครับ แล้วก็ปิดกระจกข้างนะครับ สามบานนะครับ control ด้วยผู้ขับขี่นะครับ
Okay.
ด้านในนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับ ตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกเลยนะครับ ก็ฝาท้ายเปิดด้วยตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝาถังน้ำมันนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงหน้า แล้วก็มีปุ่ม Eco นะครับ เพื่อประหยัดน้ำมันนะครับ ของ Honda สไตล์เขาเลยนะครับ พร้อมไฟตัดหมอกนะครับ กระจกข้างปรับซ้ายขวานะครับ control ด้วยผู้ขับขี่ด้วยเช่นกันนะครับ กระจกข้างตรงนี้นะครับ ปรับได้ทั้งซ้ายขวานะครับ แล้วเรามาดูภายในกันนะครับผม ภายในนะครับก็สามารถ control นะครับด้วยพวงมาลัย multifunction นะครับ สามารถลดระดับเสียงสูงเสียงต่ำได้จากพวงมาลัยนะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับขนาด เจ็ด นิ้วเป็นหน้าจอสัมผัส touch screen นะครับ เราสามารถเลือกโหมดได้นะครับ ในการใช้งานเลือกเมนูได้เลยนะครับ เราอยากได้แบบไหนนะครับ แล้วก็ control ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับโทรศัพท์หรือวางสายนะครับ แล้วก็แอร์นะครับ ที่สำคัญเลยเป็นแอร์ดิจิตอลด้วยเช่นกันนะครับ ปรับโหมด auto ได้นะครับ แล้วก็โหมด เอ ซี นะครับอ่า เอ ซี นะครับ แล้วก็ลดขนาดพัดลมได้ด้วยเช่นกันนะครับ มีไล่ฝ้ากระจกหลังนะครับ แล้วก็มีไล่ฝ้ากระจกหน้านะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ก็มีกล้องมองหลังนะครับนี่นะฮะมีกล้องมองหลังให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับ
Okay.
คอนโซลนะครับ คอนโซลก็จะเป็น สีบรอนซ์นะครับ ตัดกับสีดำนะครับ เพื่อเพิ่มมิติความโดดเด่นของรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น V นะครับ บ่งบอกว่าเป็นรุ่น V เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็มีเก๊ะใส่ของนะครับ แล้วก็ เบาะนะครับเบาะนั่งนะครับเป็นสีเบจนะครับสีเดียวกับแผงข้างประตูนะครับก็บอกแล้วว่ารถคันนี้เป็นรถเดิมนะครับอ่าคอนโซลนะครับคอนโซลยังดูสวยงามอยู่เลยนะครับก็ ดำเงานะครับและที่สำคัญนะครับมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ Handycam นะครับ แล้วก็ที่ชาร์จแบตนะครับโอ้โหมีหลายรูให้สามารถใช้งานนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่นั่งตอนหลังกันนะครับว่ากว้างสบายหรือเปล่านะครับผม อ่าที่นั่งตอนหลังนะครับก็นั่ง กว้าง สบายนะครับเพราะว่าระยะห่างของหัวเข่ากับเบาะผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารตอนหน้านะครับก็มีช่องว่างห่างเยอะมากนะครับสามารถยืดเท้าได้นะครับแล้วก็นั่งสบายนะครับที่สำคัญเลยมีลำโพง หลายตัวมากนะครับรุ่นนี้รุ่น V นะครับ แล้วก็ คนใช้นะครับเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูฝากระโปรงท้ายกันนะครับว่า บรรจุสัมภาระได้เยอะขนาดไหนนะครับ ที่วางของเก็บสัมภาระนะครับกว้างลึกนะครับสามารถจุสัมภาระได้เยอะมากนะครับ นี่เลยนะครับรถเดิมๆเลยนะครับไม่เคย มีอุบัติเหตุนะครับก็มีมียางอะไหล่นะครับมีแม่แรงนะครับให้กับคุณลูกค้านะครับ
Okay.
เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า รถคันนี้นะครับเครื่องยนต์เป็นยังไงนะครับเรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับก็อย่างที่บอกเลยนะครับ Honda นะครับเอกสิทธิ์ของเขาก็คือเครื่องยนต์ iVTEC นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่นิยมมากแล้วก็ยังมีขายอยู่ณปัจจุบันนะครับ City ยังไม่มีการเลิกผลิตนะครับยกเว้นรุ่นแจ๊สรุ่นเดียวที่เป็นตำนานไปแล้วนะครับ
Okay.
ก็รุ่นนี้นะครับมีระบบเบรก เอ บี เอส นะครับแล้วก็มี น้ำมันเบรกนะครับที่เติมน้ำปัดน้ำฝนนะครับแล้วก็ ที่เติมหม้อน้ำนะครับที่พักหม้อน้ำแล้วก็อันนี้คือหม้อน้ำนะครับแล้วก็ แบตเตอรี่นะครับน็อตไม่ขยับเลยนะครับผมก็น็อตทุกตัวไม่เคยขยับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแล้วก็ไม่เคยจมน้ำนะครับถ้าท่านใดกำลังหารถดีๆไว้ใช้งานนะครับอย่างที่บอกเลยนะครับมาที่ TKF ยูสคาร์ของเรานะครับท่านไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับมาชมรถก่อนมาตรวจสภาพรถก่อนนะครับว่า เป็นจริงอย่างที่ผมบอกหรือเปล่าว่าเคยมีอุบัติเหตุหนักไหมเคยจมน้ำไหมนะครับบอกได้เลยว่า TKF ยูสคาร์ของเรามั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าของเราคัดสรรแต่รถดีๆคุณภาพดีๆให้กับลูกค้านะครับเพราะว่าบอกแล้วว่า TKF ของเราก็บริการ ประทับใจแน่นอนแล้วก็ท่านสามารถมาทดลองขับได้นะครับอยากได้รถดีๆนะครับอย่าลืมกดติดตามชม TKF ยูสคาร์ของเรานะครับ ฝากไว้ตรงนี้ด้วยแล้วเดี๋ยวพบกับผมใหม่อีกทีนะครับว่าจะนำรถอะไรมาให้กับลูกค้าแฟนเพจได้ชมกันนะครับสวัสดีครับ